ในสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เขาชอบคุณจริงๆ หรือว่าคุณคิดไปเอง ขอดูบรรยากาศในความสัมพันธ์ ขอดูสถานการณ์ในความสัมพันธ์หน่อยนะ เป็นอะไรยังไงกันบ้าง หากตรงไปฟังกันต่อ หากไม่ตรงคำทำนายนี้อาจจะยังไม่ได้สื่อถึงคุณนะคะ เพราะเมี่ยงเปิดไพ่แค่กองเดียวเท่านั้น มันอาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะ สถานการณ์นะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมามีความไม่ชัดเจนนะคะ มีความคลุมเครืออยู่หลายจุดเหมือนกันกับบรรยากาศในความสัมพันธ์ที่มันเป็นอยู่ในตอนนี้ ในบางครั้งเนี่ยเขามีการหึงหวงคุณมากๆอะ ทำให้คุณรู้สึกว่า เอ้ย เขารู้สึกดีกับเราแน่ๆเลย แต่ในบางครั้งเขากลับเมินเฉย เขากลับนิ่ง เขากลับไม่ได้ take action แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรเราเท่าที่ควร หรือว่าไม่ได้สนใจอะไรเราเลย มันก็เลยทำให้ตัวคุณเองอะงงอะกับการกระทำของเขา กับการแสดงออกของเขา กับอะไรทุกสิ่งทุกอย่างอะที่มันเกี่ยวกับเขา หรือว่ากับการที่เขาแสดงออกออกมาเนาะ มีความรู้สึก ยังไงอะ แล้วตกลงมันเป็นยังไงกันแน่ แล้วในตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้มีความชัดเจนเท่าไหร่อะนะคะ จากความสัมพันธ์ เหนื่อยเลยอะ ตัวคุณเองเหนื่อย เพราะว่าไม่รู้ว่าในตอนนี้เนี่ย คุณคิดไปเอง หรือว่าเขามีใจให้คุณจริงๆ คือไพ่ขึ้นชัดมากๆอะนะคะ อ่ะ ขอดูหน่อยว่าแล้วเขาคนนี้เนี่ย เขาชอบคุณจริงๆ หรือว่าคุณคิดไปเอง ยังไงฝากกดหัวใจกดติดตามเพื่อเป็นค่าครูให้เมี่ยงด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เพื่อน้อมรับพลังงานดีๆกลับไปนะ อะไรที่ไม่ดีทิ้งเอาวางไว้ตรงนี้ได้เลยนะ จริงๆแล้ว <laughs> เขาคนนี้เขาชอบคุณนะ ไพ่ที่ขึ้นมาบ่งบอกว่าเขาอะชอบคุณ คุณไม่ได้คิดไปเองเลย เขาชอบคุณจริงๆ คุณไม่ได้คิดไปเอง ไหนแล้วทำไมเขาถึงนิ่งเงียบ หรือว่าไม่ได้มีการ take action หรือว่าเดี๋ยวทำเดี๋ยวหยุดคะ อ๋อ มีความลังเล มีความรู้สึกคิดเยอะ มีความรู้สึกกังวลใจอะนะคะ กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ มีความไม่มั่นใจในตัวเอง กลัวว่าจะเจ็บซ้ำๆ กลัวว่าจะถูกหลอก กลัวไปหมดเลยอะ กลัวว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไม่จริงจัง หรือว่ากลัวว่าถ้าทุ่มเทไปแล้ว หรือว่าลงทุนลงแรงไปแล้วเนี่ย มันจะเกิดผลไหม มันจะเป็นไปตามที่เขาต้องการหรือเปล่านะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไพ่ที่ขึ้นมาก็บ่งบอกว่าเขาคนนั้นเนี่ยเขาชอบคุณจริงๆ แล้วก็คุณไม่ได้คิดไปเอง งั้นเดี๋ยวเราถามกันต่อว่าเขาจะมีการ take action อะไรไหมหลังจากนี้นะคะ เขาคนนี้จะ take action ไหม โอเค ไพ่ที่ขึ้นมาเนาะ <laughs> ก็บ่งบอกว่าเขาจะ take action นะ ถ้าคุณนิ่งเงียบหรือว่าถ้าคุณแสดงท่าทีว่าคุณไม่ค่อยโอเคแล้วอย่างเงี้ย เขาก็จะ take action แล้วก็จะชัดเจนกับคุณมากขึ้น จะพยายามให้คุณเนี่ยยังอยู่ในความสัมพันธ์ พูดง่ายๆว่าก็คงจะรักษาคุณให้อยู่ในความสัมพันธ์นี้นี่แหละ ไม่ได้ยอมปล่อยให้คุณไปไหนอะนะคะ จากไพ่ที่ขึ้นมา